ข่าวดีคนเป็นโรคความดันสูง นักวิชาการเภสัชของไทย พบสมุนไพรแก้ความดันสูง ชายคนหนึ่ง ความดัน สองร้อย ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ต้องกินยาฝรั่งมา สิบห้า ปีแล้ว เคยเส้นเลือดในสมองตีบและเป็นอัมพฤกษ์ หลังจากกินสมุนไพรตัวนี้ สาม วัน ความดัน ร้อยแปด ต่อ ห้าสิบสอง ไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต วิธีทำ หนึ่ง. ใบมะกรูด ใบเขียวแก่ๆ เก้า ใบ สอง. น้ำ สาม แก้ว ต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาที จะเหลือน้ำชาใบมะกรูด หนึ่ง แก้ว สาม. อย่าเพิ่งดื่ม มันร้อน ปล่อยไว้สักพัก ดื่มเช้าและเย็น เห็นผลใน สาม วัน ใครที่กินยาลดความดันอยู่ อย่าเพิ่งงดยา ช่วงแรกให้กินควบคู่กันไปก่อน หากมีอาการความดันสูงอีก ก็กลับมาต้มกินอีก จะหยุดกินหรือกินกินหยุดหยุดก็แล้วแต่สะดวก ทุกอย่างไม่ลงตัว แล้วแต่อาการของแต่ละคน ดีแล้วบอกต่อเป็นบุญกุศล